นึกถึงคนที่เรารักที่สุดแล้วอยู่กับเขาในทุกๆวัน
FWD เราเชื่อว่าทุกคนควรได้รับการดูแลที่มากกว่าความคุ้มครองตามกรมธรรม์โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่ยากลำบาก ควรได้รับการดูแลเพื่อให้ก้าวผ่านช่วงเวลาเหล่านี้ไปได้ครับ วันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าคนไทยเราให้กำลังใจผู้ป่วยที่เป็นโรคร้ายแรงอย่างไรบ้าง
ขอให้สู้กับโรคร้ายอย่างเข้มแข็งนะ
เป็นได้ก็หายได้ ขอแค่สู้ในทุกๆวัน
ไม่มีอะไรที่เธอทำไม่ได้หรอก เราจะอยู่เป็นเพื่อนเอง
อย่าเครียดครับยิ้มเยอะๆโลกนี้มันยังแบบมีอะไรที่สวยงามอีกเยอะครับ
รักตัวเองมากๆ เราเป็นกำลังใจให้คุณเสมอ
FWD Care Recovery Plan เป็นบริการพิเศษที่ให้ความช่วยเหลือครอบคลุมความต้องการของคุณและคนในครอบครัวครับ ให้คำปรึกษาโดยพยาบาลผู้เชี่ยวชาญและบริการอื่นๆ โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม สนใจหรือมีข้อสงสัยสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ FWD Call Center 1351 ครับ